สวัสดีค่ะแม่น้องจูนกินแซ่บเลยจ้ามื้อนี้มากินส้มพี่น้องจ้า
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องไป กินมะม่วง
<laughs> กินส้ม
น้ำปลาหวานเด้อจ้า
กินส้มกับคุณอา
แต่แซ่บบ่
มาเด้อทั้งเมืองไทยเมืองนอกเมืองหน้าทั้งทั้งใส่กันมาโลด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 
โอ้
ไปอยากกินก็มาโลดมาโลด
ย แซ่บ
เอาให้ให้ยายซิมก่อน
เอาตัวใหญ่ๆเปล่ากันเด้อ
มาเด้ออุ้ยมาเด้อมือยวงโลด
อืม
เอาให้เพิ่นก่อนพี่น้องคำหนึ่งเด้
เพิ่น
ให้ผู้เฒ่ากินก่อนมันสิคลั่มเอาไหม
บาย
เป็นจั่งใดล่ะผู้เฒ่า
ห่วย
นี่ไงผู้เฒ่า
เด้อเด้อ
นี่แหละผู้เฒ่านั่น
<laughs> โอ้ย
โอ้ย
แหละ
เร็วๆเนี่ยหิวน้ำลายไหลน้ำ
น้ำลาย อืม
สมอยู่บ่ บ่พอดีบ่
อืม
สม
อืม พอดีกิน อืมแซ่บแซ่บ
ช่วงบ่ายๆ คุณยายทางหลังให้กำลังใจเพื่อนมากินน้ำ
เอาเลยกำลังใจ กินบ่ได้มันยามันไอคำมา มันอยากไออยู่ มันไอแหน่จังหน่อยเลยอดเอา
อืม
อ้าย
ยายจะแบบใส่ตอนหน่อยบ่เดียวนะ
อืมต้นไปแดงหน่อย
เพราะว่ามันบ่ได้ตัด
ปลาแดกเฮ็ดเองเด้อจ้าเด้อยายติ่งเฮ็ดปลาแดกแซ่บ
บ่ได้ตัด
ไผบ่ได้กินเสียใจ
อืม
เรียกมือเรียกตีนนี่
สักนิด
บ่เรื่องไหนมันติดมือ
ก็จะได้กินนี่ครับมอไซค์หลายรอบ นั่งอ้อมตลาดหลายรอบ อืม กินเพื่อเลยเด้อ มะม่วงน้อยกำลังเกิด
อืม ครับ เลียมือก่อน
อืม
กินไงเลยยำยำบนแหละ มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย กินมะม่วงยำโปะยำโปะ กับปลาแดกปลาซิว ตั้งแต่ปีหกสาม มากินปีหกสี่ เฮ็ดกับมือ
ปลาแดกตวงก็คือเฮ็ดแซ่บเลย อันที่เอาไปเมืองนอก ปลาแดกกินส้มนะ อืม
ตอนตอนตอน
ผัดเปอะผัดเปอะใส่รถเนาะ
เออนั่นละโอ้ย
คุยง่ายๆแน่เฮ็ดนั่นแน่ไปจะแสบให้เขาเบิ่ง
บลมปาก มะม่วงพันธุ์นี้บ่มีในบ่เปิ้น
มันอ่อนหืมไม่อยู่เดี๋ยว
โอ้
หมากมันอ่อน พอดีกิน มันบ่ได้สมสิ่งอีกเลยเนาะ มันสมอยู่แต่ว่ามันพอดีกิน
สมนัวๆหั่น
สำหรับคนบ่มักสมกับสมหั่นละ
เออแม่ เพราะว่ามาสมก็สมเลย
อืม
ผู้มักสมก็บ่สม พอดีแซ่บเลยจ้ะ
เบิ่ง หมักนิดหน่อย ยายกินเบิ่นี่ขี้เหี้ยได้
เฮียก็ยามเราขี่บ่ได้เสียดาย
อือหืออืม
มาเพีย
เป็นเรื่องธรรมชาติ ยามมักต้องก็อยากกินมักต้องไงเนาะ
อืม
ยามมักม่วงก็อยากกินมักม่วง
ธรรมดาเลย
อืม
แต่มีหมากกินก็อยากนะ
อืม
แต่มากล้วยแต่นี่นะแซ่บ
นั่งกินอันนี้หาแนวกินแนวอื่น อืม
เอามาใส่ไปซอยหอมค่ะ หั่นหอมหั่น
เขาว่าสิเฮ็ดไปใส่แกงกิน
<laughs> น้ำตาลมันบ่ทันละลายเนาะ เอาแม่เลย
อืม ลูกมือ
หั่นหอมไทยำ
อืม
เดี๋ยวจำก่อน ผู้สิจำก็สิจำผู้หั่นก็สิหั่น
นั่นแหละงานกันดันตัวเฮ็ดให้เขาเบิ่งมันจังแซ่บ
อืม อืม
แซ่บเด้อค่ะแซ่บเด้อค่ะ
แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งตาโลดสักสมจักหวาน
เลียลิ้นพวก
อืม
โอ้ยแค่แก้วน้ำยำ
โอ้ย
ผู้ให้กำลังใจ
แค่แก้วยำ
แซ่บแซ่บ
กำลังใจยำแห้งแค่แค่โอ้
เอาเลยสู้สู้สู้ สู้กินได้ อ้าว
อืม
แซ่บขนาด
ยังกินให้ตาหวานยาย
อืม
ตาบ้านได้เท่าแล้ว
ตาบอดก็เบิ่งได้
ตาบอดกระมืน
ตาดีกับบอดตาบอดมันมื่นเลย
หน่วยใหญ่แล้วก็ยำบ่แหลกเท่าแล้วหักแซ่บ กินส้มเพื่อสุขภาพ
กินส่วนเพื่อสุขภาพเพื่อร่างกายที่แข็งแรง
เขากินฉุ่มได้มันก็กินข้าวแซ่บเด้ มันนั่นตามอัน
อือหือ
กินส้ม
มักม่วงได้หลายจะเป็นเนาะ
อืม
โบราณเพื่อว่าฝนสิดี
มาเหมาะ
ทั้งฝนทั้งลมแล้วปีนี้
มื้อนี้แม่น้องจูนไม่ได้ออกไปกินอยู่ทงนาด้วยจ้า เพราะว่าจังหน่อยสิได้ไปหับลูกชาย เพิ่นไปโรงเรียนนายจูน อื้อหือ
มีไง มามาอาซอยให้บางๆ ซอยบางๆ ไล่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 สัตว์ประหลาด
เปิดผ้าม่านกั้ง เพิ่นก็มาโลดดอกพี่น้องข่อย พี่น้องทางพอ
บ่แม่นพี่น้องทางแม่
พี่น้องทางพอ
พี่น้องทั้งพ่อละนั่งกินอยู่นี่
อื้อหือ
อ้าว แซ่บ
อืม
แซ่บไปพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
อะไรอิ่มแล้ว ยาย
อืม
อิ่มแล้ว
โอ้อิ่มแล้วก็เศร้า จะไปบังฟืนใจปานนั่น
ไม่ได้ฝืนนะพี่น้องจ๋ามันหาแซ่บ
อิ่มแล้วคือกัน กินส้มอยาก
มึงดูนี่
กินทุกอย่างปากทุ่มเมาเลย
อื
เออปานอันทั่วเอาอันเราอย่างอันเรา
ม เอาเอาคำสุดท้ายแล้วลาพี่ลาน้อง
เราเคี้ยวอันนั้นมาให้กินเมื่อวานนี่กินนี่
อัน
เอาเด้ออื่นเด้อ
ทีหลัง ทีหลังต้องฟักปลาแดก
อืม
ผู้ห่อนท้องเอาละละ
ฟักแล้วมาปรุงมันนี่
เอาพี่น้องจ๋าคำนี้ก่อนเด้อ
เอาละ
อื้อหือ
แต่กะซิล่าเลยบัดนี้
<laughs>
บ่มีผู้กินนำเอาให้นี่
อืม ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องจูนกินแซมนะจ้า หากแต่แท้ก็กดติดตาม สิบ่พลาดคลิปต่อไป บ๊ายบายนี่อุ้ยทางหลังหัน
บ๊ายบาย